สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะ อำเภอเกาะจันนะตำบลเกาะจันนะครับ ก็ บ้านหนองมะนาวนะ บ้านหนองมะนาวก็วันนี้ วันนี้งานมีได้ทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูกันนะได้ทำอะไรบ้าง วันนี้ก็ผมก็ลงงานไปแล้วนะวันวันที่สองนะเช้าวันที่สอง นะเมื่อวานทำวันแรกวันนี้ วันที่สองนะ แล้วก็เออ เดี๋ยวนะ ถ้าเสียงผมมันไม่ค่อยได้ยินก็ เอ่อขออภัยไปด้วยนะเพราะว่า ผมเออไม่ค่อยสบายผมเป็นไข้หวัดอยู่ เป็นไข้นะแล้วก็เจ็บคอด้วย เป็นไข้นะแต่ก็ จะสู้ให้ให้คันนี้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพักนะ จะพัก นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย นี่นะครับ เมื่อวานก็รื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ รื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ชุดหัว ซีรีส์เจ็ดร้อยนะ รื้อไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้อ่าชุดแต่งมากับ หัวเลยมามาจากนอกนะไม่ได้เอาของไทยใส่นะ เดี๋ยวคันนี้สวยแน่นอนผมบอกเลยนะ สวยแน่นอนนะ หัวเครื่องเกียร์ชุดนี้นะผมก็เป็นคนหามาให้ลูกค้าเองนะครับ หามาให้เองนะ ก็ของแต่งค่อนข้างที่จะเยอะอยู่หน้าเงาเลย เครื่องอยู่นี่นะเป็น ยู ห้า นะ ยูโรห้า พี จี อาร์ เหลี่ยมนะ รื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ รื้อไว้เรียบร้อยแล้ว คัสซีคันนี้เป็นอ่าไอ้นี่นะล็อกกี้นะ ล็อกกี้เอ่อ เขาเรียกอะไรล็อกกี้จัมโบ้แหละคัสซีใหญ่นะ เป็นพวกเอ่อ เหมือนคัสซีจัมโบ้สองร้อยสิบอะไรพวกนั้นนะ นี่มันก็จะ slope ทั้งทั้งด้านล่าง slope ทั้งด้านบนเหมือนกันนะ slope ทั้งสองฝั่ง ด้านบนด้านล่างจะ slope เหมือนกันนะเราสังเกตดูให้ดีๆ อ่า เป็นคัสซีล็อกกี้นะ หัวอยู่นี่นะ หัวอยู่นี่ ถามกันไปเยอะขายเท่าไหร่นะเห็นเจ้าของบอกว่า เอ่อ สามสิบใบเทาสามสิบใบเทานะ สามสิบใบเทา เครื่องก็ ร้อยห้าสิบใบเทานะเครื่องร้อยห้าสิบใบเทา อ่าอยู่นี่ละ เครื่องก็ร้อยร้อยห้าสิบใบเทานะ เป็นหก S หก เอช อี ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นะ นี่ หก เอช อี นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้อาจจะเป็นท่ออินเตอร์จะวนบนแบบนี้เลย นี่นะ เกียร์เป็นอีตันอีตันอีตันรถห้างบ้านเรานะ อีตันรถห้างบ้านเรา เป็นเกียร์ล็อกกี้นางฟ้า นะครับ ไอตัวนี้สิบสามรอบนะ ท้ายออกท้ายออกเอ่อรอบต่อรอบนะ เออ ส่วนปั๊มเป็นปั๊มใหญ่นะ ปั๊มใหญ่เลย นี่ ปั๊มใหญ่แล้วนะ เป็นตูดไฟฟ้า นะครับ ก็ ร้อยห้าสิบใบเทานะตัวนี้ ร้อยห้าสิบใบเทา อ่าอันนี้ลูกค้าขายเองเปิดมานะไม่ได้เกี่ยวว่าของผมนะอันนี้ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนไม่ใช่ผมเป็นคนขายนะ อ่าลูกค้าลูกค้าขายหัวสามสิบใบเทา นะครับ ก็บอกไปแล้วนะ ส่วนคัสซี เหมือนเดิมนะความกว้างก็จะได้อยู่ประมาณ ของเดิมเขานะ อยู่ประมาณแปดสิบสี่นะ ตัวนี้ผมก็ถ่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กำลังไล่เคลียร์เหล็กด้านในอยู่ ไอ้ที่เชื่อมออกบุบบุบเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวบูดเป็นตูดลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้เลี่ยมๆเลยเนี่ยอย่างพวกนี้เอาออกหมดเลย ผมก็ไล่ล้อออกไปส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเยอะแยะเลยเหล็กที่ออกไปนะ ออกไปเยอะแล้วระบบโล่ใหม่หมดนะ โล่งโจ้ง เดี๋ยวจัดการให้ใหม่ นะครับ ก็เดี๋ยวมารอชมกันนะว่าที่อ่าบ้านหนองมะนาว ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะ ว่าอีกกี่วันนะอีกกี่วันจะเสร็จนะ นี่ก็เข้าสู่วันที่สองแล้วเช้านะเช้าประมาณเช้าวันที่สอง งานถ่างก็ซีเสร็จเรียบร้อยนะ งานถ่างเสร็จเรียบร้อยแต่หัวนี้บอกเลยเดี๋ยวสวยแน่นอนนะสวยแน่นอน รถคันนี้ลูกเจ้าของจะไปทำรถลากเสาเข็มนะรถลากเสาเข็ม อ่า นี่ก็เป็นคัสซีอุปกรณ์ก็รื้อไปไว้หมดแล้วตอนนี้ใช้ไม่เจ็ดเกียร์ธรรมดา นี่นะครับ ก็เสร็จจากงานนี้แล้วนะผมก็จะเดินทางไปต่อที่เอ่อ ไปสุรินทร์นะไปสุรินทร์แต่สุรินทร์ไม่ได้ไปทำงานนะ ไม่ได้ไปทำงาน ผมจะไปดูงานนะไปดูงานที่สุรินทร์ที่แถวช่องจอมนะ แถวแถวช่องจอมนะที่จังหวัดสุรินทร์นะเสร็จจากที่นี่ก่อน ผมก็จะเดินทางไปนะ อ่าไปหา เอฟ ซี ด้วยแล้วก็ไปแวะดูงานด้วยนะมันก็เลยไหนๆก็เอาอ่าเวลาตรงนี้แล้วไปทีเดียวเลยเพราะว่าเดือนหน้ายังไงผมไม่ว่างแน่นอนนะแต่เดือนนี้ก็จะมีเวลาอยู่ถึงวันที่ยี่สิบแปด อันนี้น่าจะเสร็จก่อนแล้วผมก็จะได้เออเลยไปสุรินทร์เลยนะ ช่องจอมนะไปดูงานแล้วก็ไปหา เอฟ ซี แล้วไปธุระหลายอย่างด้วยนะ ก็ใช้เวลาตรงนี้เลยนะครับก็ต้องแจ้งไว้งี้นะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม